สวัสดีค่ะ มาพอกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวโอ๋พาพี่พ่อน้องมาแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ตำแซลมอนจ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะมาจูนพูนเลยกันเนี่ย <laughs> มาจากสรุปจากวาลายายหาง ย้ำ อันดับแรกนะพี่น้องลองน้ำลองคอก่อน อืม นัวน้ำปลาแดก มือน้ำจีนน้ำจ้ะพี่น้องจ้า มาจะมาลุยมาจ้ะ เอฟซีขอมาเด้อจ้ะเด้อว่าตำแซลมอนให้แน่ว่าสัน สะอดจันให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปนะเบิ่งข้ามใหญ่เด้อเบิ่งเนื้อแซลมอนพี่น้องเอ้ยจนมันฉ่ำ เดี๋ยวน้ำลายแตก เอาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม นุ่ม มัน อืมขอบคุณครับ อืม เนื้อมันหวานพี่น้อง หวานจ่วยๆมันมาตับ <laughs> ดูถอนมือ อืม ที่จะว่าครั้งแรกอาจจะครั้งแรกของสาวโอดีจ้ะแซลมอนเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาหากินยากไหม อืม อันนี้เพิ่มความขม สาวโอฮานตอนไหนว่าเป็นจ้ะ เป็นคำบอกโอโอเลย หั่นตอนน้อยไม่เป็น <laughs> อืม radish จะไม่อย่างคนหายบ้าง <laughs> radish อืม หัวไชเท้าดีๆนี่เอง <laughs> อย่าปากอย่าคอแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องใส่เสียบครับ ให้พี่ให้น้องไทย เห็นดอกกุหลาบสาวโอบอ <laughs> สุดฝีมือได้พี่น้องปุ่นน่ะ บ้านหาหกดอกเลยจ้ะนี่ <laughs> สาวโอเฮ็ดสุดฝีมือนะจ้ะ ถ้าเรื่องจังสีนะพี่น้องเอ้ยจะเป็นสาวโอบ่เป็น งานประณีตนี่พี่น้องเอ้ยจะเป็นบ่ค่อยเป็น อันนี้งามสุดละจ้ะ <laughs> ถ้าจับว่างจับว่างแม่นจ้ะ แต่หามาเห็นสิโอ้ย แม่นสาวโอบ่ถนัด น้ำเส้นเพิ่นก็แข็งแข็งพี่น้อง น้ำเส้นไหม มันนุ่มไหม แข็งก็ดือ อืม อืม น้ำปลาแดกนัวนัว เข้ากันคักจ้ะ อืม ไม่เห็นให้บ่เลี่ยนนะพี่น้องเนาะ ถ้าบุ้งคนเคยกินมันจะเลี่ยน แซลมอนเนี่ยจ้ะ แต่พอมาตำแซ่บดีจ้ะ มันได้ความนัวของปลาแดก ความเผ็ด บักนาวอีก สาวโอกระวานบ่ค่อยเลี่ยนแซ่บจ้ะเข้ากันดี อืม อืม เดี๋ยวมันมันช้ำๆแล้วจ้ะนะ อืม อืม มัน นุ่มลิ้น อ่อนละมุนในปากเลยพี่น้อง ละเมียดละมุนละไมมันนะ <laughs> น้ำผัดบ่อยๆ โอ้หัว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 เพราะว่า <laughs> มันขาด หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะไม่ต้องเต็มปากเต็มคำมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม สุดยอดเลย ละลายในปากอีดี อืม เสียอย่างเดียวน้ำจิ้มบ่แซ่บ แข็งพี่น้อง อืม อืม มึงพี่น้องจะบาดเบิ่ง หัวเสือเถา <laughs> แล้วเขาตั้งให้ใหม่แหละมันแม่นแรดดิหัวเสือเถา อื ม ไม่ใช่เท้า จับแห้งไปเลยพี่น้อง เนื้อก็ต้องมันสิขาดเนาะแต่ว่ามันอ่อน อ่อนหน่วยหน่วย จับแห้งก็บ่ได้จ้ะ อืม อืม เบิดคำสิบอก อืม จะว่าข่อยโพดโพบ่ล่ะ ทานตอนหน่อยบ่เป็นก็ยังว่าสาวอัว วงคำใหญ่ๆเลย มันจังสะใจเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม ยำค่อยๆยำค่อยๆกันแหละล่ะ อืม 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 <laughs> เอ้มันจะตามพี่น้องพูดอ่ะ บู๊ย <laughs> โผดโพค่ะ อืมลมพัดมาบ่ได้กันนาพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อบาดเนี่ยสิแง้นแล้วได้บาดเนี่ย สิแง้นล่ะค่ะสิแง้นแล้ว แง้นไปแง้นมาที่ฟงที่ตาจะกว้าง <laughs> อืม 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 เหี่ยคอเหี่ยข้าง อืม อืม นัว ราชินี อืม โอ้ แซ่บ ตำยังแซ่บพี่น้องเอ้ย มีแห้งอะพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บอีหลีจ้ะ แห้งมาตำพี่น้องตำแซลมอนอุ้มเนื้อมันหวานหวานนุ่มนุ่มพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก ได้ความเผ็ดกลับไปอีกสุดยอดเลยจ้ะ มันนี้สาวโอกับพาพี่น้องมาแซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะตำแซลมอนจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้มีการแจ้งเตือนในแม่ของสาวโอนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวโอสาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสาวโอเป็นคนบอกเลยนะพี่น้องเอ้ยตะกุกตะกักเนี่ย <laughs>